เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ คุณจะมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ มีโชคเกี่ยวกับด้านการเงิน มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ มีความคิดใหม่ๆนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินนะคะ มีโอกาสจะมีโชคมีลาภนะ จะได้เงินก้อนนะคะ จะได้เงินก้อน จะมีคนเอาโชคเอาลาภมาให้นะคะ คุณมีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ วันนี้สิ่งที่ต้องระวัง ระวังเรื่องอารมณ์และคำพูดของตัวเองนิดหนึ่งนะคะ ทำบุญเสริมดวงนะ ทำบุญโลงศพสภากาชาดไทยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุของคนที่เสียชีวิตที่คุณได้ยินได้ฟังมานะคะ แล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีเขียวนะคะ สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่งหนึ่งสาม นะคะ หนึ่งหนึ่งสาม ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ